วันนี้ก็เป็น คอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกของผมนะครับก็ ตื่นเต้น ถ้าว่าอีสานก็ตื่นเต้นขึ้นกันละครับผม ครับผม
ตั้งแต่มินร่วมงานกับพี่เวียนะนะคะไม่เคยเห็นพี่เวียตื่นเต้นมาก่อนเลยค่ะแล้วก็ครั้งนี้นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เราตื่นเต้นด้วยกันเพราะปกติอยู่กองนี่บัฟกันตลอด
ใช่ครับ
เรียกว่าไม่เคยยอมกันพี่เวียก็แกล้งตลอดเวลา
ใช่ครับเพราะว่ามินเนี่ยเป็นคนขี้อวด
อวดอะไรบ้างคะ
ทุกอย่างที่เขาซื้อมาใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็น ทุกอย่างอะไม่ว่าจะเป็นอะไรบ้างนะที่ซื้อมาที่กองอะ
เคสมือถือ
เคสมือถือใหม่
ขนม
ขนมหรือทุกอย่างที่ซื้อมาใหม่เนี่ย เขาก็จะแบบมาอวดผม พี่เวียเนี่ยมินซื้อมาใหม่นะ ผมก็บอกว่า ดูดีมากเลยอ่ะโอ้ยเฮียอยากได้มากเลยอ่ะโอ้ยนี่มันซื้อที่ไหนอะไรเงี้ยแต่ว่าสรุปผมก็ตอบกลับไปสุดท้ายว่า เฮียมีมานานแล้ว
ยอมน้องแม้แต่ครั้งเดียว
ไม่เคยยอม ครับ
ไม่เคยยอมหลังๆนี่เริ่มฮึกเหิมนะเหิมเกริมมาก
ครับผม
เริ่มรุนแรงขึ้นทุกที
ครับ
ยอมรับไหมคะ
หลังๆเนี่ยแฟนคลับก็จะมีทั้งแฟนคลับพี่เวียแฟนคลับน้องมีนแฟนคลับบ้านคู่เวียมินนะครับแล้วก็อีกเยอะแยะก็ซื้อขนมมาฝากน้องมีนที่กองถ่ายทุกวันผมเองก็เป็นคนที่แบบกลัวน้องจะแบบอ้วน ใช่ไหมฮะขนมมาเยอะ ผมก็แบบนี้
ถามว่ามินเคยได้ยินไหม
ก็ พี่ก็กินไงพี่ก็เอากลับบ้านไปกินต่อด้วย
เลยค่ะ
แฟนคลับมินซื้อของมาแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยอ่ะปกติพี่ไม่เคยได้กินเลย เราต้องซื้อของดีกว่าถูกไหม
โตแน่
เอาละครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้มีแค่รอบเดียวนะยังมีอีกรอบหนึ่งนะครับ พวกข้อเข่าข้อเท้ากันยังไงผมนี้
ไหวไหมคะพี่เวีย
ขอพักหายใจนะ
อ๋อเหนื่อย
โอเคนะครับเอาละครับ ไหนๆนะครับน้องมีนก็มาแล้วนะครับ
ค่ะ
เราจะให้น้องกลับไปเลยเนี่ยทุกคนยอมไหมครับ ยอมไหมครับ งั้นพี่ขอให้มินร้องเพลงกับพี่อีกสักเพลงหนึ่งได้ไหม
ยอมดีไหมคะ ยอมดีไหมคะ
ทำไมยอม ยอมไหมครับ เอาละครับถ้ ถ้ายอมก็มาฟังสักเพลงหนึ่งเลยครับ
มาเลยค่ะ
แพ้กับเธอจนทนไม่ได้ ก็บอกขอ เทไป ที่เลือกมาจากวันนี้ก็เห็นว่าดีกว่าที่ใด Yeah, one, two.
แน่ใจแล้วว่ามารักษา
แน่ใจ100%
แต่อยากรู้แค่ดูแลตัวทุกดวงสุขสาวในจังหวัดนี้ซึ่งแล้วสาวไม่จะมี หรอกนะ ไม่ได้แล้วไม่รู้ใจใช่ไหม
เธอรู้ว่าเธอมากมายที่สุดยงเข้าไปดวงใจก็เป็นห่วงนะ ก็เมื่อไรก็คงจะหายใจหัวใจที่เองต้องการพร้อมกันทุกคน แต่มาเจอเธอจะ ใจเหลือเกินขอร้องให้เธออย่าเดินช่วยรักษาใจ
พี่จ๋าจะพูดจริงเราตกลงรักกัน ใจ เราลอง
เราจะคงอีกแสนนาน
ฉันหายที่อยากจะทิ้งน้องไป
ที่ให้ฉันคอยดาวเองได้ที่รักในจังหวัดนี้รักษาไปใจให้ดีทั้งสองทาง
แล้วคนนี้ที่รู้ใจฉันว่าไง
โอ้ยเธอเหล่านั้นจิตใจสู้น้องมินไม่ได้เลยครับ โอ้ยตั้งนานตั้งนาน อย่าไปสนใจนะ ขอแค่ที่ต้องออกจากข้างใน เธอรู้ว่าเธอถูกมากมายที่ถูกลงเข้าไปร่างกายก็เป็นห่วง ผู้ ที่เธอบอกเธอรักก็คงจะหายใจหัวใจที่เองต้องการ ว่าไง แต่มาเจอเธอ ไอ้ส่งใจเพียงเธอขอร้องน้องเธออย่าเธอช่วย พี่ไม่ได้ตลอดรักของเราฉันคงแสนนาน โอเค ลวงก็เลยมากมาย ไป อยากให้เธอเป็นผู้แพ้ ที่เธอรักก็คงจะรักใจหัวใจพี่คงยอมแพ้ ตั้งแต่มาพ่อเรานั้น ขอ ยกโทษอย่า ช่วยรักษาใจ อายก็ได้มาหลอกรักของเราฉันคงแสนนาน แสนนาน